พี่พี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าตัวเป็นตาแซ่บแท้
สบายดี กินข้าวปุ้นเลยพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนมุมพี่น้อง
ตีนไก่
เอามามากิน
ยังบ่แจ้งเปลี่ยนมุม
หมักบ่อ่ะตาสะฮะ หมักแม่กิน มามาพี่น้องกินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อ
ขี้แซ่บ
มาทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งไกลทั้งไกลมาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศมาเด้อ กินข้าวปุ้น คิงค่ะก็เลิกโรงเรียนมา น้องนาน่าก็กินกับซี้นแห้ง มามา
ของนานา
กินน้ำกันทุกผู้ทุกคน ข้าวปุ้นตีนไก่น้ำยาตีนไก่
เด็ก เด็ก
อ้าว
กินแล้วกัน
แดดห่อนแดดแดดห่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำเย็นขังเลย
ห่อนใช่ห่อนว่ะ
ใส่ขี้ไข่ใช่ ไปเปื่อยแล้วก็มาหุบไป
ลง
ลืม ลืมเลย อืมแซ่บอะ ก็เป็นตาแซ่บแท้
สุดจั่วเลย
แซ่บบ่พิง กินหลาย มันคือบ่ใส่ผัก กินแหน่ผักนะนี่
ไม่ใช่เหนือ
อืม
มาพัก
แต่เก่าไอ้คิงคือหมักพักจ้ะ
โอ้ยมักอยู่ไสบ่บ่มักแต่ใดซุมเจ้าสองคน แซ่บมา
ก่อนเลือด แซ่บพี่น้องแซ่บ อืมเปื้อนมาเลยนะลูกเอ้ย กินยังไงเปื้อนนี่แหละ มันจะของหวานเนี่ยไอ้ ถ้ากินคนบ่มักตีนไก่ แม่ตีนไก่ให้ห้าบ่มักตีนไก่นะ ต้มไปเปื่อยกินง่ายเขาบ่มัก กินเบิ้ง
บ่มักยังวะ
แซ่บ ไอ้เบ้า อ่ะอึก เอาทำไร ไอ้เบ้า ใส่เบ้า
เลย
เอาทำนี่เอาทำนี่เบ้าหรือครึ่งเอาทำนี่เบ้ากินหมดได้แหละ ไม่ไรไม่หลายผลนะ บีบยังเอาอีก หัวขาดเปื่อย
เลิกเที่ยงฮะก็เลิกมาแต่โรงเรียนตอนแรงแล้วไปไหมพี่น้องเลย ทางไทยผัด ไปตอนเช้าแล้วมันแรงเพนยังมาเนาะ มันนี่ผัด ไปตอนเช้าเที่ยงเลยเลิกมากินข้าวอยู่เพื่อน
อืม ของเฮียนกลับบ้าน ของเฮียนมันใกล้
นะ นะนะพี่ให้น้ำเผอะ
ใกล้เฮือนมาไกลไปไหน
น่าน่าเป็นหลินน้ำ
กินบ่น้ำฮะกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวบ่ กินข้าวกินน้ำซะก่อนจังลิ้นน้ำฮะ อาบน้ำนะ แล้วไอ้เบิ้งเป็นบ่ ซื้อ ซื้ออ่างน้ำไม่เพิ่นลิ้นอยู่เฮือนพี่น้อง ปีใหม่ไปลิ้นใส่ดอกยานอยู่เฮือนนี่แหละ พาร้านอาบน้ำในเฮือนนี่แหละ กล้าไปหันไปหนีย่าน ไปสู่มวลชนคนหลายย่านอันตราย โรคภัยไข้เจ็บกูมือเนี่ย ขึ้นไปนั่งขอบนั่นเพนแตกซะเด้อ <laughs>
น้ำลาย
เอาได้แล้วนั่งแตกปัก <laughs> เด้อบ่ได้อาบซะได้ น้ำหลาย กินแซ่บบ่
แล้ว
แซ่บ แซ่บกินลูกเอ้ย ไอ้บ่
อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มบ่ พี่โน่ เต็มอยู่
โอ้เก่งขนาด แสดงว่ามักข้าวปุ้นนี่
มักกระปุ้น กระปุ้นน่ะเพิ่นมักข้าวเปียกเพิ่นบ่มัก ไม่กระปุ้นน่ะเพิ่นมัก
เอาอีกวะฮะเอาอีกหน่อยนึง เอาอีก
ท้องมันจะแตก
<laughs> ท้องสิแตกว่าซั่น
ห้องพิเศษเลย เดี๋ยวอีกมันก็ยาแล้วเนาะว่า
อิ่มแล้วก็ย่าเลย
เอาลงนะแม่ลูก
มากินต่อบ่ได้แล้วคันอิ่มนะ
ลงไปได้ไหม ลงไปคือขึ้นมามันหัวได้ลงไปอยู่ใน ไป นี่นอกนี่นอกทางแดดได้อยู่ในเนาะ น้องคือว่าเขา
อิ่มคือกันหั่นแหละ
เอาไปใน เอาไปตากแดด
มื้อเช้ากินเฟอไปรอบหนึ่งกินข้าวปุ้นอีก กินเฟอก็แซ่บ
เอาไปได้ไหม มองได้มันเย็น
กินให้เบิดซะของน้องกินโลด
กินซะของน้องน้องยาเลย
ป้าตกผักกันกินกินเก่งอะไรเนาะ
เก่ง
จนเบิดเลยแซ่บบ่คิง
แซ่บแห้ง
แซ่บแห้งใช้ยุบมาให้ข่อยแน่หน้าจักหน่อยหนึ่ง
น้องโม่อีกพี่น้อง ปากน้องโม่อีก
เอาใส่ของร้าน
เอาบ่
เอา
ไปใส่ได้กระปุน
ใส่ละ
มันสิหัวนอนเลยเนาะบัดนี้เนาะลงไปอยู่ลงไปไปขั้นลงยัง
มาสาวสิกินนี่
น้องโม่ โม่ต่อพี่น้อง
ให้มันกิน
โม่กับบ้านหวาน
กินนี่ เป็นพ่อเป็นกินน้ำแซ่บพี่น้อง หักบ่ใส่ผักร้านไปเลย
มีใหญ่หมกปีมาดูมีดตัวนี้มีดมีใหญ่โคตร
ไงโหดบาดหน้า
ใส่ปีเนื้อปีค่ะ โม่กับบ้านหวานแซ่บๆพี่น้อง น้องโม่ก็ถือซื้อซ้ำ สามหน่วยหาพันกีบเช่าบาท
เอาเขาวังพอดี
หน่วยก็ ประมาณสำนี้แหละ สามหน่วยหาพันกีบ ลอยเบิ้ง
มันแบบกลัว
ลอยแล้วแม่หมุดแล้วแม่
มันบ่คือสลิง
หมุดใส่หนาให้ตานะคำนี้นะก็สังขารเอาหนาตากแดดอยู่ห้อนแล้ววะ อาบน้ำพอน้ำบ่ใส่หนา ให้เปียกกระโตให้เปียกเบิด อาบน้ำใส่กระโตลูก
ทั้งหมดบ่เป็น
ปิดได้ไง เออนั่งลงแม่นั่งลง เออนั่งลงแล้วพลิกน้ำใส่กระโตเบิ้ง
ใช้อัน อันห่วงยางเจ้าได้อจ้ะลูก ห่วงยางเจ้าได้ ห่วงเฟือง
มึงล้างในตู้นะ
มาเร็วอยากสิเบิ่งกล้อง
นะคลิปนี้การแม่มดลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อตามคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างบาย ลานมา
คิงก็ลาไปก่อนเด้อสบายดี บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องลุงหน้าพาแม่หมอนเด้อจ้ะเด้อสังสาวลาวบ่าวอีสานน้ำตาบ๊ายบาย